ครับวันนี้เรามาดูนักดำน้ำกันนะครับ ว่าอุปกรณ์ที่เขาใช้เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะ แล้วก็มันทำงานยังไงนะอันดับแรกให้ดูก่อน อันนี้ถังนะ
อากาศครับ
ถังถังนี้อยู่ได้นานไหม กี่นาที
นานครับ
ประมาณกี่นาทีถังหนึ่งถ้าเต็มเต็มเนี่ย
โอ้ ถ้าในสระแบบนี้ก็ หลายนาทีอยู่ครับ แต่ถ้าว่าทะเล
สิบ ครึ่งชั่วโมงถึงไหม
ถึงครับถึง
ถึงเหรอ
เพราะเราไม่ได้ใช้ตลอด
อืม
ไม่ได้ ดำตลอด
ไอ้เส้นนี้เส้นเส้นอะไรเส้นนี้
นะฮะ
อ๋อบอก
นี่นะ
บอกอะไรนะ
อ่า เอ่อสายต่อเข้ากับเอ่อบี
นี่คืออะไร อ๋อไว้หายใจใช่ไหม
ซี ดี ไม่ใช่ครับสายต่อเข้ากับกับชุด
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม ชุด อันนี้เออ บี ซี ดี เนี่ยมันทำอะไรไว้เหมือนเป็น
เอาไว้พอง
เหมือนเป็นเสื้อชูชีพเหมือนเติมลมให้เสื้อชูชีพใช่ไหม
ใช่ครับ
พอพอกดแล้วไหนกดไงนะ
กดนี่เพิ่มใช่
อ๋อมันจะเอาลมในถังเข้าไปในเสื้อแล้วทำให้ตัวเราลอยใช่ไหม
อันนี้ปล่อย
อันนี้ปล่อยปล่อยเพื่ออะไรเพื่อให้
อารมณ์ออก
เราจะได้จมลงไป
ใช่อารมณ์ออกก็จะจมลงไป
จมละจมละโอเคงั้นน้ำใส่ดิใส่กดเติมลมปุ๊บ ตัวก็จะลอยขึ้นนะ ทีนี้ก็ข้อเสียมันก็คือก็เปลืองลมนะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็ไอ้เส้นนั้นก็เป็นเส้นบอก pressure gauge ใช่ไหมจะบอกว่า
ใช่ครับไปชุด
บอกว่าตอนนี้เหลืออากาศเยอะป่ะ อันนี้นี่ถือว่าเยอะไหม
นี่อยู่ ร้อยเก้าสิบบาท
แล้วความลึกด้วยใช่ไหม อีกอันหนึ่งบอกว่าอะไรความลึก
ใช่ความลึก
แล้วก็ไอ้เส้นหนึ่งอ่ะเป็นสำรองใช่ไหม
อีกเส้นหนึ่งตอนนี้มี
อ๋ออันนี้ไว้หายใจ
อันนี้ มีอันเดียว
โอเคไว้หายใจ
ใช่ครับ
ถ้าบางรุ่นก็จะมีอีกเส้นหนึ่งมีอย่างนี้สองอันใช่ไหมไว้สำหรับฉุกเฉิน
ใช่ ใช่ครับ
ไว้ช่วยคนก็ได้
แต่ผมมีอันเดียว
อ่าอันนี้เขาเรียกเส้นอะไรฮะ
เออ เส้นเล็ก regulator
regulator โอเค หันหลังมามาดูหน่อยฮะคุณครูปอน อันนี้มีอยู่สามเส้นแต่ว่าจริงๆแล้วใส่ได้ถึงสี่เส้นใช่ไหม เส้นที่สี่ก็จะเป็นเส้น regulator นี่แหละแต่ว่า
ใช่ครับ regulator สำรอง
จะสั้นกว่านี้หรือยาวกว่านี้ฮะ
ยาวกว่าครับเอาไว้
ยาวกว่านี้เพื่อ
เอ่อให้ buddy ในการดำ
ให้ buddy เวลา buddy อากาศหมดก็เอาอีกเส้นหนึ่งไปช่วยได้นะครับ โอเคนะอ่าอันนี้ใช้คนเดียวก็สามเส้นอย่างนี้จริงๆแล้วเราควรมีกี่เส้นฮะ ถ้าเราไปใช้ในทะเล
ทะเลก็ควรจะสองนะแต่ว่า
ก็คือควรจะมี octopus ไหมสำรอง
ใช่ต้องมีต้องเผื่อว่า คลื่นอากาศหมดแล้วดำเพลินๆเงี้ย อากาศหมดก็ควรจะมี
อืม ครับ โอเค ขอบคุณอาจารย์อาจารย์ปอนมาก